ครับผมพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ครับ อดีตรับราชการเป็นตำรวจนะครับแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายก่อนเกษียณราชการเนี่ย ก็ย้ายไปดำรงตำแหน่งปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับ ผมเข้ามา ร่วมเป็นคณะกรรมการกบขนะครับในนามของผู้แทนหน่วยจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยอยู่สองสมัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ มีข้อมูลนะครับแล้วก็รับรู้ ระบบการบริหารจัดการนะครับของกองทุนเป็นอย่างดีนะครับ เงินจำนวนที่ที่ผมจะได้รับนะครับจากกบขที่สะสมมาเนี่ย ประมาณเกือบสามล้านบาทเนี่ยผมก็ออมต่อนะครับก็ ฝากไว้กับกบขจนถึงปัจจุบัน ก็เท่าที่ติดตามดูก็ได้ได้ผลตอบแทนค่อนข้างดีแล้วก็สม่ำเสมอมาโดยตลอดโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมว่าก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ที่น่าพอใจเพราะฉะนั้นการที่มีกองทุนบำเหน็จบำนาญเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยประเทศชาติ ในการที่จะให้รัฐบาลบริหารเงินที่จะต้องดูแล ข้าราชการของเราซึ่งซึ่งมีเป็นจำนวนมากนะเป็นเป็นล้านล้านคนเนี่ย ในหน่วยงานต่างๆเนี่ย สามารถดูแลได้หลังจากที่ที่เกษียณอายุไปแล้ว จริงๆแล้วการที่มีเงินสักก้อนหนึ่งนะครับแล้วก็ จะไปลงทุนนะครับเพื่อการออมเนี่ยมันมีหลายช่องทางณเวลานี้ก็เป็นสังคมของผู้สูงอายุนะครับไม่ใช่ว่าเกษียณหกสิบแล้วเนี่ยจะจบชีวิตลงแค่นั้นนะครับเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่อีกนานพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นอย่างยิ่งต้องให้ความสำคัญกับเรื่องการออมก็โดยพื้นฐานนะครับที่ที่รับราชการมาตลอดชีวิตนะครับไม่ได้ศึกษาหรือไปอะไรค้นคว้าวิธีการทำงานที่จะทำให้เงินที่ออมไว้เนี่ย ได้มีผลิดอกออกผลได้ได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยผมคิดว่าการที่ออมต่อกับกบขเนี่ยเป็นเรื่องที่อยากจะแนะนำนะครับว่าไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปไว้ที่ไหนอย่างไรนะให้เป็นประโยชน์ผมก็ยืนยันนะครับโดยประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ฝากต่อกับกบขนะครับก็คิดว่ามั่นใจและก็สบายใจได้ครับ